พี่นินมงคลนะครับผมเข้าสนามยังครับเนี่ย
เขาราคาได้ที่สองค่ะ
ที่ได้ที่สองแล้วรุ่นรุ่นใดครับ
แมน รุ่นไอ้ลูกผสมค่ะ
ลูกผสมเนาะ
สายตางค่ะ
อ๋อลูกผสมสายต่าง
ฟันแท้ค่ะหนึ่งถึงสามคู่
หนึ่งถึงสามผู้ฟันแท้พี่นินมงคลนี่เขาสายต่างยังไงครับ
เข้าใส่กันค่ะ แมน
เพิ่นผสมอย่างจังว่าสายต่าง
อันแบบว่าแม่แม่เพิ่นนะนะคะไอ้
ครับ
แม่เพิ่นซื้อแม่มาสาค่ะ
แม่มาซา
ของหนองมวยค่ะ
มาชา
เออมาสานั่นแหละค่ะว่าอีสานนี่แหละค่ะ
ครับผมแล้วพ่อเพิ่นเด้
พ่อเพิ่นไอ้กันแก้วค่ะ
พ่อเพิ่นกันแก้ว
ลูกลูกไอ้ เพิ่มเพิ่มโซกซี่พี่
อ๋อเพิ่มโชคซี่พี่ สองปีสิบเดือนเนาะพี่พี่นินมงคลเนาะ
ค่ะ
เออรวบล้อนะพี่น้องบ่บ่ได้มีจับมีหยังมันบ่ครับ
อันเพิ่นติดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่
อ๋อติดจับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จังมาจังมาเขาเป็นสายกลางค่ะ
ครับผมก็เลยว่าเป็นสายตั้งเนาะแล้วพี่มาอยู่ทางนี้นะ
แมนค่ะ
นี่เด้อพี่นินมงคลนะครับพี่น้องเฮาสายตั้งเรามีจับอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้ประกวดแล้วเนาะได้อันดับสองเนาะสายต่างเนาะ โอ้ เราก็รูปล้อตามสไตล์เราแล้วพี่น้องเฮา รูปล้อตามแต่ตอนนี้ผสมตัวอยู่เท่าไหร่ครับ
ผสมตัวเดียวนี่เด้สามร้อยตัวแล้วค่ะพี่
บ่อันเท่าไหร่ครับผสม
พันหาค่ะ
พันหาเดี๋ยวนี้ยังผสมอยู่บ่
ราคาเกษตรกรแม่นค่ะ
ยังผสมตัวอยู่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ยังเลียดหลอดยังครับ
ไอรอนนันรีดแต่อ้ายมันค่ะพี่กุบล
อ๋อเป็นน้องของบิ๊กอุบลอ๋อครับผม
ค่ะแม่นขอบเดียวกันค่ะพี่
แต่ว่าตอนนี้ผสมอยู่พันหา
ปัญหาคือกันค่ะพี่อุบลกับพัน
ได้สามร้อยตัวแล้ว
แม่นค่ะอ้ายเพิ่นนั่นสิสามพันตัวแล้วจ้ะ
ป้า โอ้เฮ็ดจังไหนผมยังสิได้พ่อสามร้อยคนคือเพิ่นเนาะ
บอกง่ายๆอ้ายบางเทื่อมือห้นึงนี่เพิ่นมันมือหนึงเนาะค่ะหนูจะเอาไปฝากบางเทื่อกับสามตัวค่ะ
โอ ยเนาะ ครับ มือหนึ่งเทียกับสามตัว
แม่นค่ะ
คนมันได้ข้านออกพุ่นเด้เนี่ย
แต่แม่นค่ะแต่ว่ามือนี้เพิ่นนั่น
<laughs> โอ้
บ่ได้มาหนาคอกพวกหนูเอาออกนอก
อ๋อเอาออกนอก
บริการพี่น้องค่ะ
ครับผมครับผมตอนนี้พี่นินมงคลตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ สองปีสิบเดือน
บ่แมนยุทธใสครับตอนนี้
อายุวลินอุบลค่ะอยู่อุบลค่ะ
วลินอุบล
ค่ะ
อยากไป
อยู่ที่กะทาราฟาร์มค่ะพี่
อยู่หยังก็ครับ
ที่กะทาราฟาร์ม
ที่กะทาราฟาร์มอยากไปเยี่ยมอยากไปยามอยากเอา ไปศึกษาเนาะ
ค่ะเบิ้งในเพจบิ๊กอุบลได้ค่ะ
บิ๊กอุบลนะเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดหกค่ะแปดเจ็ดสี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เอาพี่น้องเฮาพี่นินมงคลเด้อพี่น้องเด้อสายตั้ง
ค่ะ
เรามีจับอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับรูปล้อเด้อพี่น้องเด้อ
ไทยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ครับผมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ก็เป็นสายตั้งแบบ
ท่านสมัยค่ะ
พิจารณาอีกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องออกไทยเกือบร้อยแล้วละนะครับผมเหลืออยู่ยี่สิบห้าที่ยังเป็นจับเป็นนั่นอยู่นะครับผมเราก็เป็นทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ผสมอยู่พันห้าเนาะครับเนาะ
แม่ค่ะนาคอกค่ะพี่
ยังรับผสมอยู่หน้าคอก
ค่ะ
พันห้านะครับผมก็เชิญได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่อันนี้น้องอะไรครับเนี่ยขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้น้อง
ยูโรครับ
น้องยูโร
ยูโร
น้องน้องยูโรเป็นลูก
ลูกก้องสยามครับ
ลูกก้องสยามก้องสยามควายเผือกเนี่ย
แมนครับ
ควายเผือกที่อยู่ตอนนี้อยู่อยู่สารคามเนี่ย
ข้ามสารคามบรรพ้นสารคามครับ
อันนี้ลูกไอ้ก้องสยามอีกตัวหนึ่งละพี่น้องเขานี่น้องยูโรลูกก้องสยามเด้อพุ่นละ เข้าสนามยังครับ
ยั่งครับ
ที่สิเข้าว่ามือนี่
กำลังจะเข่ามือนี่จะเป็นช่วงบ่ายครับ
อ๋อรุ่น รุ่น
รุ่นฟันน้ำนมบ่เกินสูงบ่เกินร้อยสี่สิบครับ
ฟันน้ำนมสูงไม่เกินร้อยสี่สิบตอนนี้พี่ยูโรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือน
ครับผม
เออลูกกล้องสยามอีกตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องเฮานี่เพิ่นผสมหลอดหรือผสมตัวครับ
ผสมโตโตตัวนี้โตโตตัวอยู่
ผสม ตัวนี้ผสมตัว
แมน
อ่าต่อ
ช่วงแรก
แม่แม่ดำ ออกมาได้ดอนคือเก่าเลยพี่น้องเออมื้อนี้เราสิมารุ่น
ๆฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมส่วนสูงไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับผมเออขวัญซ่องทางเราคืองามแต่ครับคุณล่ะ
สูงไม่
เอองามนะครับพี่ยูโรนะแต่ว่าโชคดีเด้มื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนเด้
ครับ
คันแม่นจักสองมื้อว่างหันนี่
ครับ
<laughs> ย่านควายส้นกันอยู่พี่น้อง เคยเบิ่งเพจผมบ่
บัวครับว่าซื้อซื้อเพจอะไร
คนคนชีวิต เคยเบิ่งบ่ครับเคยเห็นตัวจริงบ่
ว่าท่านได้เห็นเด็ก
มื้อนี้แฝดเพิ่นมาเด้อ <laughs> แฝดเพิ่นมานะพี่ยูโรนะครับผมฟาร์มอยู่ไสก็ไอ้
ฟาร์มอยู่เกษตรวิสัยละเอียดครับ
ศรีธันดรฟาร์มนี่เนาะ
ศรีธดรฟาร์มครับ
เกษตรวิสัยเลยเดี๋ยวนี้ควายพอพันธุ์เฮามีหลายบ่
มีอยู่หันสองโตครับ
สองตัวแล้วก็พี่ยูโรนี่กำลังปั้น
ครับแล้วก็ยูโรเป็นกำลังปั่นครับ
กำลังปั้นนะครับเดี๋ยวเราจับจับเรามาทางนี้นะครับ
ฟันน้ำนมกำลังปั่นครับ
เออเรา บอกไอ้ลูกทางนั่นก็ได้นี่เด้อพี่น้องพี่ยูโรตอนนี้ก็สูงยังไม่เกินร้อยสี่สิบเนาะ เป็นลูกกล้องสยามนะครับพี่น้องเข้ามาสิเขามาประกวด รุ่น ไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับผมเป็นลูกกล้องสยามกล้องสยามที่ไปจาก เสียวิทยาบ้านหนองก่อยละพี่น้องเข้า
งานครับตัวนี้ก็ผสมอยู่น้ำเสียวิทยาครับ
ครับผมอ๋อนี่ผสมอยู่น้ำเสียวิทย์เลย
ครับมันเป็นลูกนาที่เป็นลูกชุดแรก
ครับผมนี่ ครับผมลูกชุดแรกๆของกล้องสยามเพราะว่า ตอนนั้นมันก็ผมก็เห็นกล้องสยามมาเกือบสองปีแล้วเนาะครับก็เป็นลูกชุดแรกๆเด้อพี่น้องเด้ออยากไปเยี่ยมพี่ยูโรยูฟาร์มเนี่ยเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ๆครับ ศูนย์เก้าแปดครับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ครับ
เอาโอเคเนาะศรีธันดรฟาร์ม
ศรีธันดรฟาร์มครับผม
จังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับผมพี่ยูโรลูกกล้องสยามครับฝากไว้น้ำออกผมออกใจเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับวันนี้พี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อภูผาฟาร์มครับ
พี่ภูผา
ครับผม
อันนี้ชื่อพี่ภูผาเลย
ไม่ใช่ครับตัวนี้ชื่อแก้วสยามครับผม
พี่แก้วสยามลูกผู้ใดครับ
ลูกของแก้วฟ้าครับผม
ลูกของแก้วฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสองปีเจ็ดเดือนครับ
สองปีเจ็ดเดือนมื้อนี้เข้าสนามยังครับนี่
เดี๋ยวยังเขาถามล่อล่อล่อเขาครับตอนนี้
อ๋อล่อเข่าเนาะ
กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องให้เพิ่นอยู่ครับ
เออ ว้าขวัญเอกมงคลเนี่ย
ครับผม
ว่าตาเราคือว่าคือหมูเนาะ
รุ่นฟันน้ำนมครับเพิ่นบ่คือหมู่คือพอตาแดงๆ
เออรุ่นฟันน้ำนมแล้วว่าส่วนสูงร้อยสี่สิบบ่
ร้อยสี่ร้อยสี่เอ็ดครับมันมันเป็นรุ่นสูง
ร้อยสี่สิบเอ็ด สูงเกินอ๋อมีรุ่นสูงเกินร้อยสี่สิบ
เกินร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ครับ
นะครับผมอันนี้พี่ยังก่อนครับพี่พี่แก้วยังก่อน
จากผู้ แก้วสยามครับผม
พี่แก้วสยามนะครับผม โอ้งามงามเลยพี่น้องเฮาลูกลูกไอ้ลูกลูกแก้วขวัญลูกแก้วฟ้า
แก้วแก้วฟ้า ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าพี่น้องสิมือนี้สิมารุ่น ส่วนสูงเกินร้อยสี่สิบนะครับผมล่อเข่าสนามเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
ล่อเข่าสนามอยู่นะครับ
ล่อเขาสนามครับตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเคียงเจ็ดตัวให้เพิ่นอยู่ครับ
ครับผม ตาเราคือคมคือตานั่นแล้วเนาะ
ตาคม
<laughs> เราว่าตาแป๋วเราว่าตานกเป็ดน้ำเนี่ย
เออ พอครับตาเราคมดีตาใสขนาด
<laughs> เออเราตา <laughs> รูปล้อนะครับผมตอนนี้อยุใสครับฟาร์ม
อยู่บัวขาวครับผม
บัวขาว
ครับผม
จะกาฬสินธุ์อ๋อบัวขาวนะครับผมเพื่อบัวขาวจากวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเออสวยงามด้วยพี่น้องเฮาตอนนี้ยัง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 ผสมบ่ทันได้เนาะครับเนาะ
กาฬสินธุ์ครับผมอำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม สังกัดอยู่ ยังครับผม
ครับผมกะ
ยังรอครับ
อยู่ฟาร์มเฮาควายพอพันธุ์หลายบ่ครับ
มีอยู่สามสี่ตัว
สามสี่ตัวนี้กำลังปั่นเนาะ
นี่กำลังปั่นกับซุ้มมันมันใหญ่แล้วผสมได้แล้ว
กำลังปั่นได้พี่น้องเฮามันใหญ่แล้วนะคันผมอยากไปเรียนอยู่ฟาร์มนำผมติดต่อได้ยังไงครับ
ไปติดต่อเบอร์นี้เลยครับตามเสียเลยครับนี่
เนาะ ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
สองสองหกสี่สองห้าสองเนาะ
ครับผมตามนี้เลยครับผมไปเลยงานเลยครับ
ชื่อ คุ้มยังก็
ติดต่อจากคุ้มข้วยนะครับ
อันนี้ยังก็ซื้อฟาร์มคุ้มวาสนาฟาร์ม
ครับผม
อำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่หันมันจะมีทั้งงัวทั้งควายทั้งม้าทั้งกวางครับผม
อ๋อมีเทิงมา
ครับผม
โอ้สุดยอดนะครับผม
งัวควายม้าอยู่ในเพื่อกันเดียวกันครับผม
เอออันนี้พี่แก้วสยามนะครับผมนี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ พออยู่หันมันเลี้ยงหลายอย่างครับ
โอ้ขอจะตัวนี้
สวยงามเลยนะครับผม
ติดตามเลยเด้อ
เอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พันแสนนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนจ้ะ
สิบเอ็ดเดือน แม่เพิ่นมาน้ำบ่แม่เพิ่น
แม่บ่มาจ้ะ
ตอนนี้ตอนนี้เฮาบ่ได้อยู่เชียงยืนเฮาอยู่กาฬสินธุ์แม่นบ่ครับเนี่ยอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่าส่วนหลายพ่อพันธุ์เพิ่นอยู่เชียงยืนเนาะ
จ้ะอยู่ใกล้ๆกันล่ะมันติดเขตกัน
อันนี้ลูกลูกเพิ่นไอ้พ่อเพิ่นเป็นไผครับ
พอเพิ่นมันเป็นนั่นลูกข้าวเหนียวจ้ะ
อ๋อลูกไอ้ข้าวเหนียว เพิ่นได้รางวัลนี่หยังแน่แล้วนี่
เพิ่งมาจ้ะ
เพิ่งมาแต่ว่าเทิงสอยเทิงเงินกำไรเนาะเต็มข้ออยู่เนาะ <laughs> พระเอกพระเอกของงานมือนี่เลยเด้ดิ <laughs> นี่อีกอันนึงเนี่ย นี่อีกอันนึงครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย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  อันนี้มันหยังก่อนเนี่ย คำแพง นี่คำแพง <laughs> โอ้ยเป็นแต่ซักนะครับผมเนี่ยไฟแขะได้เห็นว่าซ้ำคนหน่อยเลยเห็นว่าเนี่ยนี่แม่เพิ่นเด้อพี่น้องนี่เนี่ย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  แต่ว่าตอนนี้มันอยู่มันอยู่ไกลๆกันเนาะครับกับเชียงยืนเนาะมัน
จ้ะมันมันมันติดเขตกันไหม
อ๋อติดเขตคือคนละคนละฝั่งถนนอืมคนละฝั่งถนนมื้อนี้พี่พี่พันแสนเราสิมาโชว์ซื่อๆเนาะ
จ้ะ
มาโชว์นะครับพี่น้องเฮามาโชว์ตอนนี้มีผู้ใด อยากได้เราไปเลี้ยงไปหยังไปเนี่ยอยากมีคนมาอยากได้เรายังครับ
กะมีมาติดต่อมาอยู่จ้ะ
มาติดต่อแล้วเนาะ <laughs> มันก็คือยังงัวหน่อยคือยัง คือยังหมาหน่อยนี่แหละครับ <laughs> เออเนาะอายุเท่าไหร่หรอครับ
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน ตัวเพิกเลยพี่น้องพ่อพันธุ์ควายแคะตัวต่อไปได้เนี่ย
ยืนดีจ้อย
เราสิเป็นพ่อพันธุ์ควายแคะตัวต่อไปเด้พี่น้องเฮานี่พี่พันแสนนะครับผมเออสวยงามตาแป๋วนกเป็ดน้ำสวยงามเลย พุ่นขวัญสองทาง งามแฮงแต่ว่ามาโชว์ตัวเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะมาโชว์ตัวฟาร์มเฮาอยู่กาฬสินธุ์นี่อยู่บ้านใดครับ
แบ่งลอยฟาร์มอยู่บ้าน
อยู่ไสว่าแบงค์ร้อยฟาร์มบ้านใดครับ
บ้านนั่นหนองลังจ้ะ
บ้านหนองลังอำเภอ
ตำบลคำหมื่นแก้วอำเภอห้วยเม็ก
อ๋ออำเภอห้วยเม็ก ก็อยู่ใกล้ๆสะพานนี่ล่ะพี่น้องเฮา อยู่ใกล้ๆสะพานเทพสุดาล่ะเดี๋ยวไปเรียนน้ำพี่พันแสนนี่อยู่ฟาร์มเฮาควายแค่หลายบ่ครับ
บ่จ้ะมีตัวเดียวซุมนั้นก็มีแต่ควาย
เอาอันนี้บ่ได้มาน้ำกันติ
บ่จ้ะ
อ๋อคนละอัน
แม่น
อ๋อคนละอันแต่ว่าก็อยู่กาฬสินธุ์คือกัน อยากไปเรียนน้ำพี่พันแสนติดต่อได้ทางใดครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
สี่แปดเก้าศูนย์หกสามแปด
เอาพี่น้องเฮาซื้อฟาร์มซื้อหยังก่อน
แบ่งลอยฟาร์ม
แบงค์ร้อยฟาร์มอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อพี่พันแสนนะครับผม รูปหล่อประจำฟาร์มเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลย